นี่คือช็อป Liverpool เซ็นทรัลพระราม 9 ใหญ่สุดในประเทศไทย วันนี้นะครับเราจะพามาดูกับคอลเลกชันล่าสุดนะฮะก็เป็น Liverpool collab กับ Converse ก็คือ Liverpool กับ Converse นะครับก็คือเป็นออกคอลเลกชันร่วมกัน ผมไปดูสาขาอื่นมา อันนี้หายากใช่ไหม
ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับที่สาขาผมเหลือ4คู่เอง
เหลือ 4 คู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นConverse
ใช่
นะครับที่เป็น Liverpool นะฮะแล้วก็มีหมวกนะครับ
อ่า
นี่ให้ดูงานก่อนนี่นะฮะเป็นหมวกทรงแบบฮิปฮอปนะครับใส่กับหน้ากับหลังได้ ถ้าข้างหลังก็จะเป็น You Never Walk Alone อย่างเท่โอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่ ก็คือจะห้อยอยู่ตรงนี้ถูกไหม
อ่าใช่ครับคอลเลคชัน Converse เลยครับทั้งหมดเลย
อ๋อบอกผมหน่อยว่าตัว Liverpool Converse ตัวไหนที่ขายดีสุด อ๋อตัวนี้เหรอ
อันเนี้ยสาวๆชอบแล้ว
อ๋อ เฮ้ยสาวหง
เนี่ยใช่เขา ชอบผมเนี่ยรุ่นนี้
อ๋อเนี่ยผมมาเอานี่ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น oversize เว้ย มันใส่คู่กับอะไรก็ได้ เออ ดูดิ สวยไม่สวย เดี๋ยวโชว์ให้ดู อุ้ยนี่เจ๋งว่ะ หันข้างหนึ่งเป็น Liver Bird
อ่า
หันข้างหนึ่งเป็น Converse เฮ้ย
เป็น Converse ใช่
แจ่มเลย
ครับ
ต่อไปนะครับ หลายคนที่ไม่เคยนะครับ เดินช็อป Liverpool นะฮะวันนี้ผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
ตรงนี้มาตรงนี้ก่อน อันนี้คือเสื้อแข่งนะครับ
ครับเสื้อแข่งชุดปัจจุบันของเราครับอันนี้เรียกว่าเกรดแฟนบอลครับ
อันนี้ตัว อาเกรดแฟนบอลนี่ตัวเท่าไหร่
2,900ใช่ครับ
2,900 แล้วเกรดผู้เล่นล่ะ
เกรดผู้เล่น4,600
นี่เดี๋ยวผมจะบอกนะ
เออ
ใครไม่เคยมีความรู้มาก่อนนะครับ เสื้อนะครับ มีแบบเกรดที่ดีที่สุดคือเกรดผู้เล่นนะครับแล้วก็เกรด
อ่า
stadium ความแตกต่างคือเกรดของที่เราใส่กันอะมันจะเย็นสบายกว่า
ใช่ ใช่
นะครับ ผ้ามันจะบางกว่า ตัวเนี้ยจับไปเหมือนแบบดูพระเครื่องนะฮะมีโหนกมีนูนอะไรของมันนะครับ
อ่า
มุมนู้นก็เป็นมุมจำลองเหมือนทุกสาขาเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าฟิตห้องแต่งตัวของ
ห้องแต่งตัว
ครับผม
นะฮะ
ห้องแต่งตัวของสโมสรก็อย่างนี้
เฮ้ย อันนี้ 5,000 เลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นโมเดล
มันมีอะไรเนี่ย ก็คือเหมือนตัวเดียวกับหน้าสนามเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็
ฝั่งนี้ก็ที่เราเห็นกันคือใครมาช็อป Liverpool เนี่ย
อ่า
ก็ควรจะต้องมีติดเอาไว้นะครับ ผู้ชายหนุ่มๆคนไหนที่แบบอยากได้ใจสาวหงนะฮะเอาเนี่ยติดไว้หน้ารถวางไว้เบาะข้างๆ สาวเธอเขาเชียร์หงขึ้นมานี่เขากระโดดกอดเลยนะ
อืม
อันนี้ไม่เคยเห็นสาขาอื่น
เออ
อันนี้เป็นแก้วพี่ยักษ์เรานะครับ เป็นยักษ์กับดีอาร์สนะครับหลุยดีอาร์สแล้วก็มีเสื้อบังโม
ใช่ อ่า
เฮ้ยสาขานี้ของเยอะมากครับ คือหมวกเนี่ยเลือกให้หมดเลยนะครับ เลือกไม่หมด เยอะนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของเด็กอันนี้น่ารักมาก เขาบอกว่าช็อปที่พระราม 9 เป็นช็อปที่ไม่ว่านักเตะ Liverpool คนไหนนะครับ มาไทยนะครับ หรือว่าเป็นอีเวนต์ต่างๆ เขาต้องมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีมาเยี่ยมมาเยือน อันนี้คือ ซามิฮูเปีย
ใช่นี่สามีเปลี่ยนใช่มาที่นี่ครับผม
อันนี้คือมานี่เลย แพทริกแบเกอร์
ใช่ครับ
ก็มาด้วยเหมือนกัน
ครับล่าสุดเพิ่งจะมา
ลูคัสเลว่าปะ
ใช่ครับผมนี่เพิ่งจะมาล่าสุด
อ๋อนะฮะ มีอันนึงผมสงสัย มันคืออะไรอ่ะ ที่วางแก้ว
เป็นใช่ครับเป็นเซตเรานั่ง camping
นึ
ชิล
กภาพนะ ไปเชียร์ outdoor นะครับ outdoor จอกว้างๆเอาเนี่ยวางหล่อ
ๆอ่า
นะครับ โคตรหล่อเลยเซตนี้
อ่า
โซนนี้อัน
ตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันของเดวิดเจมส์ครับ
คอลเลคชันนี้คือ อ๋อเดวิดเจม
อดีต ผู้รักษาประตู
นี่คอลเลคชันเก่าคลาสเวิร์ก
ก็จะเป็นยุคใช่ก็จะเป็นยุค
โคตรคลาสสิกทุกคนครับ
ใช่
เฮ้ยอันนี้ผมตื่นเต้นพอๆกับ X Converse เลยคือ ทุกคนคอลเลคชันเนี้ย เนี่ย
อ่า
ตอนสมัยผมเด็กๆอ่ะ ตัวคอลเลคชันนี้คือแม่งโคตรเท่ยุคนั้นไมเคิล่โอเว่นก็ใส่
ใช ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะ เฮ้ยอันนี้
จริงๆเสื้อเรโทรพวกนี้ขายดีมากนะครับ
เขาวนกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ครับก็วนกลับมา
อันนี้ก็เป็นพวกของที่ระลึกนะครับ เป็นเคส iPhone ถุงกันน้ำนะครับ แล้วก็เป็นโมเดลเมื่อกี้มันตัวเต็ม ใครอยากซื้อแยกก็ซื้อแยกได้นะครับเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็น
อันนี้เป็นคอลเลคชันพรีเซนเตอร์เพิ่งลูคัสเลว่าครับเพิ่งใส่
อ๋อ รู้คันเลยว่า
ใช่
โอ้ มีกระเป๋าใส่กันเป็นแฟชั่นนะพูดง่ายๆตอนนี้
นี่เป็น ใช่ใช่ครับ
มันไม่มีการแบ่งแยกกันแล้วว่าใครใส่เสื้อบอลใครใส่อะไรเพราะว่าเสื้อบอลก็ใส่เที่ยวได้ เสื้อบอลบางตัวเขาดีไซน์เผลอๆล้ำกว่าแฟชั่นบางแบรนด์อีก
ใช่
แต่ที่ผมงงคืออันนี้พี่ ผมถามหน่อยคนจะคิดว่าอะไร อาจจะคิดว่าเป็นไฟฉายก็บอกไฟฉายหรือคิดว่าเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ แต่พอเปิดออกมาเป็นตัวนี้ครับ นี่ บาร์บีคิวเขาถึงบอกไงว่าฟุตบอลกับบาร์บีคิวมันขาดกันไม่ได้ มันจะเท่แค่ไหนถ้าทุกอย่างในชีวิตคุณเป็น Liverpool นะฮะสายเกมครับ สายเกมนี่แค่ตรงนี้ก่อน สติ๊กเกอร์นะครับสำหรับเคลือบ
อ่า
PlayStation อันนี้คือเรียกได้ว่าสายเกมต้องพิ้วแน่ๆ แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกเบอร์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
และที่สำคัญอันนี้ครับ เก้าอี้ gaming Liverpool และทุกคนครับความเป็น Liverpool เนี่ย มัน อบอวลไปทั่วร้านนะฮะอย่างห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะเป็น จำลองเป็นสนามนะฮะข้างในนะฮะเครื่องสกรีน
ใช่ครับ คือครับผม
ซื้อเสื้อตรงนู้นนะครับ แล้วก็เอามาสกรีนตรงนี้
ใช่
นะครับ ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมเสื้อแต่ละเบอร์เนี่ยทำไมราคามันไม่เท่ากัน
ตัวนี้จะเป็นฟอนต์พรีเมียร์ลีกเขาจะคิดตามเงินตัวอักษรครับ
คือเป็นผมผมจะไม่เลือกเชียร์เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ คนเดียวแม่งพอไป2,000 กว่าบาทอ๋อซองใส่พาสปอร์ต
อ่า
นะครับ เนี่ยบินไปลงเมืองไหนก็ได้น่าจะไปลงเมืองแมนเชสเตอร์นะไอตัวนี้ผมไปสาขาสยามผมไม่เจอแก้วแชมเปญ Liverpool สาขานี้จะสังเกตว่าแก้วเบียร์จะใหญ่มาก คนแฟนบอลกินกันก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ จะนิยมกัน เพราะว่าผมมารีบมาจัด Converse ก่อน คือผมจะเอาไปอวดคนเชียงใหม่ไง มันไม่มีช็อปไงโธ่
อ๋อเชียงใหม่มีเชียงใหม่มีครับเชียงใหม่มี
ฮะ มีช็อปเหรอ
ใช่
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโปรโมทให้เขาด้วย
คิดตังค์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 ขายละขายละ
<laughs> ได้ได้ครับได้ได้ได้